ห้าข้อดีของการใช้ชีวิตแบบไร้คู่อยู่คนเดียว ลำพัง หนึ่ง เราจะเข้มแข็งมากขึ้นถ้าหากว่าต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคแล้วผ่านมันไปได้ ด้วยตัวเราเอง สอง จะมีเวลามากยิ่งขึ้นในการทบทวนสิ่งต่างๆและอยากจะทำอะไรก็ทำได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องพะวะพะวงกับใคร สาม เราจะ เข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งในชีวิตเลยก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะคาดหวังหรือเอาแน่เอานอนอะไรได้เลย จากความคิดและจิตใจของคนอื่น สี่ ไม่ต้องเป็นภาระใครและไม่ต้องมีใครเป็นภาระ แล้วก็ข้อที่ห้า เราจะเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่มีใครที่จะอยู่กับเรา ตลอดไป มีเพียงแค่สติปัญญา เท่านั้นที่จะเป็นเหมือนเพื่อนแท้อยู่กับเราไปจนตลอดชีวิต